จะมาพูดถึงความสม่ำเสมอในการที่กว่าข้าวปุ้นจะได้เครื่องมือครีเอเตอร์ การสร้างรายได้จากเนื้อหามานั่นก็คือความสม่ำเสมอที่วันละ 15 โพสต์ คือรวมเบ็ดเสร็จแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสตอรี่รูปภาพข้อความคลิปสั้นคลิปยาวนะคะ รวมกัน 15 โพสต์ อย่าลืมลองไปโพสต์แล้วก็โพสต์ทุกวันอย่างสม่ำเสมอนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือ เราจะต้องมีปฏิสัมพันธ์ในหน้าที่เราโพสต์ที่เรานะคะที่เราลงคลิปลงโพสต์นะคะ อันนี้นะคะเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในการที่ เราจะ ดันตัวเองนะคะ เพื่อนำส่งไปยังกลุ่มเป้าหมาย การลงคลิปลงโพสต์บ่อยๆนะคะทำให้ระบบอัลกอริทึมเนี่ยรันมาถึงเรานำไปส่งกลุ่มเป้าหมายแบบง่ายๆสบายๆกันเลยนะคะ ไม่ได้จำกัดเวลานะคะว่าคือจะโพสต์เวลาไหนบ้างแต่ใน1วันนะคะ สิ่งที่ข้าวปุ้นทำนั่นแหละค่ะก็คือการที่เราจะต้องโพสต์นะคะ และก็ หาข่าวสารดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพนะคะ ให้ข้อมูลข่าวสารนะคะ ใหม่ๆ ข่าวที่เป็นประเด็นข่าวที่ทันเหตุการณ์นะคะ ในเรื่องของการสร้างรายได้จากเนื้อหาที่นำมาแบ่งปัน แล้วก็ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆที่ข้าวปุ้นนำมาแบ่งปันกับทุกคนนะคะ คือตรงนี้มันจะทำให้เรา ระบบเนี่ยมองว่าเราเป็นคนขยันนะคะ เพราะเราสม่ำเสมอก็มีบ้างแล้วนะคะ ที่แบบว่าอาจจะขาดเกินไปสัก สมมุติว่าวันนี้ได้12พรุ่งนี้ได้18อะไรแบบนี้ก็ แต่คือมัน10ขึ้นทุกวันค่ะทุกคน การที่ได้เครื่องมือมามันไม่ได้ง่ายนะคะ กว่าจะได้เครื่องมือมาข้าวปุ้นก็เปิดมา2ปีเต็มๆเลยนะคะ แล้วก็อีกปีหนึ่งก็พยายามลงคลิป ทุกวัน แต่ก็ ช่วงนั้นการศึกษาข้อมูลต่างๆนะคะ ว่าจะประสบความสำเร็จก็เป็นมายังไงก็ มาเรื่อยๆนะคะ จนได้เครื่องมือดาวเมื่อ เดือนมกราคม 2568 ก็คือปีนี้นั่นเอง แล้วก็พอมามีนาคมนะคะข้าวปุ้นก็ได้เครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหานี่แหละค่ะทุกคน แต่ปัญหาตอนนี้ของข้าวปุ้นก็คือทำยังไงให้เหรียญมันวิ่งเต็มที่นะคะ เพราะเราก็เป็นแม่ลูกอ่อนนะคะ ที่เลี้ยงลูกน้อยไปด้วย ทำงานครีเอเตอร์ไปด้วย เป็นแม่บ้านไปด้วยนะคะ คือ ทุกอย่างก็จะต้อง จัดสรรเวลานะคะ ให้เป็น สัดส่วนด้วยนะคะ ตื่นเช้ามาโพสต์ ถ้าช่วงไหนไม่มีเวลาก็ตั้งเวลาโพสต์ล่วงหน้าไว้นะคะ เตรียมคลิปเตรียมรูปไว้ รูปจะต้องเป็นรูปที่สดใหม่นะคะ เป็น เราเป็นคนถ่ายเองนะคะ เป็นต้นฉบับนะคะ แต่ถ้าเราก๊อปปี้รูปอื่นมา มันก็จะเป็นต้นฉบับน้อยนะคะ เช่นเดียวกับคลิปนะคะ คลิปพยายามใช้เสียงของเรา เสียง original ของเรานะคะ เป็นเสียงต้นฉบับที่ดีที่สุดนะคะ มากไปกว่าการใช้เสียงเพลงลิขสิทธิ์เสียงเพลงนะคะ เพราะว่าระบบก็จะตรวจจับหลังจากที่เราได้เครื่องมือรายได้จากเนื้อหาไปอีกรอบนึงนะคะ คราวนี้แหละค่ะ คุณอาจจะโดนยึดเครื่องมือสร้างรายได้จากเนื้อหานะคะ เพราะอะไร เพราะว่า ระบบเขาตรวจสอบเข้มงวดมากๆเลยนะคะ หากเรามีกฎมีเกณฑ์ที่ระบบให้เราทำตามก็เราควรที่จะทำตามนะคะ เพื่อรักษาเครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหาไว้นั่นเองนะคะ ซึ่งคราวนี้นะคะเราก็จะได้ปรับตามระบบ ระบบเขามีอะไรใหม่ๆมาให้เราศึกษาเยอะแยะเลยนะคะ พยายามที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ทันกับเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ที่ระบบบอกมานะคะ อันนี้ก็คือจะทำให้เราเนี่ยมีความก้าวหน้านะคะ แล้วก็ใช้เวลาพัฒนาคอนเทนต์ควบคู่ไปกับการมีปฏิสัมพันธ์นะคะ หลายๆคนมองว่า เอ้ย ถ้าเราแค่ทำคอนเทนต์ให้ดี แต่ถ้าเราไม่มีปฏิสัมพันธ์ในช่วงนั้น ช่วงที่ระบบเขาก็อาจจะแบบดันเราน้อยหน่อยนะคะ แต่ถ้าเรามีปฏิสัมพันธ์นะคะ มันก็จะช่วยผลักดันกันนั่นเองนะคะ ดังนั้นงานเนี้ยครีเอเตอร์นะคะ เป็นที่รู้กันดีนะคะว่าแบบต้องจัดสรรยังไงนะคะ เรานะคะแบบต้องทำแบบไม่หยุดนะคะ เราทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำอย่างมีเป้าหมายว่าวันนี้เราจะสำเร็จได้สักวันละค่ะ คนที่เขาประสบความสำเร็จเขาก็อาจจะทำมานานแล้วก็ได้ แล้วบังเอิญนะคะ เขาก็จะมาปังตอนที่Facebook เขาเปิดการสร้างรายได้ให้กันนี่แหละค่ะ บางคนเขาทำมาเป็น 9 ปี 10 ปีนะคะ เราทำแค่ไม่กี่ปี เราจะท้อจะถอดใจไม่ได้นะคะ เพิ่งมาทำก็ต้องทำให้เต็มที่โฟกัสให้เต็มเป้าหมาย ได้เครื่องมือมาแล้วลุยค่ะทุกคนลุยลุยลุยคำเดียว วันไหนเบื่อวันไหนน้อยนะคะ ก็ขาดไม่ได้นะคะ พยายามลงคลิปลงโพสต์ลงไปเลยนะคะ ลงตามที่เราพอที่จะลงไหวทำเท่าที่เราจะลงทำไหวนะคะ ไปก่อนนะคะทำไปก่อนนะคะ เดี๋ยวความสำเร็จก็จะมาเองค่ะ